วันนี้เราจะมาเล่นเพนออฟเลนมาดูกันว่าจะโหด จะมัน จะฮา จะปิง จะแป้ง อุ้ยพูดผิด จะปัง หรือจะแป๊ก มาดูกัน จะโหด จะมันจะแค่ไหนมาดูกันในคลิปเลยครับ ไปเลย ดีวะ ตัวอะไรดีวะเนี่ย จะเล่นตัวอะไรดีเนี่ยเนาะ เรียเรียแบบเจอเรียเรียน้องไม่ขอไปวะไอ้เหี้ยทีมกู เอามวยนะมา บ้าแบบเนี่ย เดี๋ยว อ้าว แกร็กซ์ เจอกูแน่เพนออฟเลน เพนออฟเลนสายไหนดีวะ ออก ผีหลอก ผีหลอก วิญญาณหลอน เอาหัวร้อนก็ดีนะ เวลาดูดเลือดเร็วๆเอานี้ดีกว่า ตัดคอ ตัดคออะไรวะ อ๋อเข้าใจแล้วคนดูตัดคอ แล้วตัดคอคืออะไรวะ แล้วตัดคอคืออะไรวะ เจอเป็นเรื่องของซูกราไง ซูกราในแรงสุพรีม105 ดาว ก็ไม่ได้โหดเท่าไหร่หรอกซูก้าในแรงสุพรีม105 ดาวเนี่ย ก็กำกับงั้นๆน่ะบอกแค่นั้นแหละ ดูแลดออกแบบผมว่าโอ้ my god แล้วบอกแรดผมออกอะโอ้ดู ออกไปไหมเนี่ย มันไม่ขึ้นอ่ะแรดออกหรือเปล่า อย่าไปโทษแรดเลยเกมมันบั๊กเป็นเพศพีภายใน5 วิไม่เคย ไม่เคย เพน เคยเจอสิ เพน เดี๋ยวเราออกเป็นรองเท้าตีเร็วนะ ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน เฟิร์สบัตร อ๋อ ตายแล้วอ่ะผมทำอะไรเนี่ย ปฏิของผมทำไมเนี่ย ผมจะใช้อะไรเนี่ย จบบนนะ รอให้ขึ้นไอ้นี่เสร็จก่อน หลอกวิญญาณหลอน โอ้นิดเดียว ไม่ได้หรอหนูโหได้ปะเนี่ย โอ้โหได้ปะเนี่ย ไม่ค่อยอยากเสี่ยงไม่มันไม่เห็นหรอไม่อยากเสี่ยงนะดูอย่าไปเสี่ยงนะเวลาเล่นเพนอ่ะ ตอนไม่เห็นเขาอ่ะอย่าไปเสี่ยงนะคนดูอย่าไปเสี่ยงใช้ skill อ่ะ แล้วผมมาสอนหรือกูมาเล่นนะเนี่ยดึงมันคอขาดเลยเฮียดึงคอขาด บ้าเหรอเฮียบ้าสวัสดีฮะสวัสดีฮะวัดอ๋อจะวัดอ๋อจะวัดอ๋อสวัสดีฮะสวัสดีฮะ สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะวัดอ๋อจะวัดอ๋อจะวัดอ๋อคิดแล้วคิดดีแล้วอ๋อจะวัดกับพี่ คิดดีแล้วอ๋อจะวัดกับเพนน่ะ คิดดีแล้วอ๋อวัดกับผีหลอกอ่ะก็รู้กันอยู่ว่าเป็นผีอ่ะจะมาวัดกับผีได้ไงบ้าเปล่า นะเราเก็บ object แทนป่าได้เลยนะเพราะ เชื่อป่ะ นะเราเก็บ object แทนป่าได้เลยนะเพราะยังไม่เสี่ยงนะคุณดูเพราะว่าเลือดยังไม่มี เรารอเลือดเต็มทันอยู่ทัน เฮ้ยกลาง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  ทันอยู่ทัน เดี๋ยวนะคนดูรุนในเดี๋ยวรุนในเอ้ย เยอะด้วยเดี๋ยวรุนในเพจไอเทมพลังแฝงผมเข้าไป สูก้าเจอพี่ก้าเจอพี่หลอกวิญญาณหลอนผมเข้าไป เอ้า อีกูโดดผิดไอสัตว์เอ้ยไม่ล็อกเป้าให้ มันไม่ล็อกเป้าให้แบบหนู พี่หยอกวิญญาณผมผิดพลาดทางเทคนิคเมื่อกี้เรดาร์ผมผิดพลาดทางเทคนิคเมื่อกี้เรดาร์พัง แบบโอ้โหถ้าผมโดดใส่น่าจะตายนะเมื่อกี้ โอ้โหผมโดดผิด ตอนนี้คือผมรอกลางนะ รอเขาโผล่กลางนะรอสักตัวโผล่กลาง คนดูการเล่นที่เราเล่นเพนนะเราเก็บ skill ulti ไปนะ ผมแนะนำนะ ผมแนะนำเลย กำละ ผมอะ ที่ผมเริ่มกำแล้วไง แต่ถ้าผมแนะนำนะ เพน offlane ก็เล่นได้นะแต่ว่าอย่าเล่นดีกว่า เพราะอย่าเล่นดีกว่า เพราะมันไปเติมเลนไม่ได้มันเป็นตัว damage หลักอะ มาคนดูมา เฮ้ยรวมป้าผมทำอะไรวะ ป้าผมทำอะไรอ่ะ โอ้โหเหี้ยเลนกูไปหมดเลยโอ้ยกำ ไอสัตว์แพ้ไอ้เหี้ยเกมเนี้ยกูบอกเลยเล่นกันเนี้ยแพ้กำ ไอสัตว์แพ้ไอ้เหี้ยเกมเนี้ยกูบอกเลยเล่นกันเนี้ยแพ้ แต่ได้กลางคืนอยู่สวยอยู่ ไหวแบบว่าทีม คุณดู น่าจะได้ป้อมอยู่ มา น่าจะได้ป้อมอยู่ สวย มันแม่นอ่ะโอ้โหขอดึงมันแม่นไม่ได้เหรอวะ ถ้าแก๊กดึงมันแม่นอ่ะโอ้โหขอดึงมันแม่นไม่ได้เหรอวะ ขอดึงมันแม่นไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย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 ผมว่า เริ่มมีกลิ่นนะเกมเนี้ย เดี๋ยวออกตัดเองเดี๋ยวออกตัดเองก็ได้ แต่ผมออกตัดโดนชัตดาว โอ้โหผมโดนชัตดาวอ่ะสวยลิงเกิดลิงเกิดลิงเกิด ลิงเกิดลิงเกิด ลิงทุบอ่ะลิงทุบแรงนะถ้าท้ายเกมอ่ะมีโอกาสชนะเฮ้ยดูสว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 ยนะ ดูสวยดูสวยนะ ดูสวยนะ ดูสวยนะไทยสวยนะ แต่ไม่ได้ แค่นี้ผมร้อง เล่นอย่างดีต่อเกาะนะคนดู เราดัก ตอนนี้เราเห็นซูก้านะ ซูก้านะ ซูก้านะ เห็นหน้าถอยเหรอคนดู ไม่น่าได้นะ ดูผมว่าผมน่าจะฆ่าได้ โอ้โหพลาดอ่ะ โอ้โหเอ้ยสวยสวยลิงเข้าหลังสวยลิงเข้าข้างหลังสวยมากสวยมากคนดูเกมเนี้ย เฮ้ยสวยจัดสวยจัดแต่ตอนนั้นแบบผมว่ามันไม่คุ้มอ่ะ damage ไม่พอเหรอวะผมก็โอ้โห ไม่ไหววะคนดู ไม่ไหววะผมไม่ไหวแล้วเลนโอ้โหเลน หน่อยดิ โอ้โห ทำไมวะไอ้เหี้ยทำไมผมแพ้ซูก้าวะ ไม่ใช่อะไรนะผมไม่ทำผมก็ ข้อเสียเลยนะคนดูเพนอ่ะเป็นตัวที่ มันเป็นตัวที่ ได้เปรียบ เดี๋ยวเราทำเลนก่อนนะ เราเป็นเลนออฟ ตอนนี้คือเรารอ โอ้โห เข้าที โอ้โห เข้าทีหายเลยสวย เฮ้ยได้นะเกมนี้ โอ้ต้องลงไปเคลียร์ล่างมา นี่แหละครับคนดูข้อดีของเพนก็คือเติมเร็วนะ เติมเร็วได้เฮ้ยสวยด้วย เฮ้ยสวยนะเนี่ย ถ้าไม่ตายอ่ะ เดี๋ยวเราทำเลนรอนะ เดี๋ยวรออันติ หล่อนเก่งนะแก๊กมากทีม สวยจัดสวยจัด ผีหลอกวิญญาณหลอนฮ้าวได้ฮายาเตะ ท้อเลยว่ะโคตรสนุกเลยว่ะเกมนี้ เป็นการที่เล่น อ้าวสวัสดีครับน้อง อ้าวผีหลอกวิญญาณหลอน ท้อเลยว่ะโคตรสนุกเลยว่ะเกมนี้ เป็นการที่เล่นเพนครับ offlane ในรอบ100 ปี สนุกจัดโอ้อย่างแบกโอ้อะไรวะ โอ้โหดูดิอย่างแบกเล่นที่สี่ไม่ไหวไม่ไหว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงหาทำกันนะ มาเล่นได้นะแต่ว่าอย่าหาทำ โอเคครับไปละ